สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาววันอาทิตย์ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างชาววันอาทิตย์สบายดีไหมเอ่ย เดี๋ยววันนี้เรามาดูดวงกันเนาะ แบ่งเป็นสอง part นะ part คนโสดกับคนมีคู่นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันก่อน ขอไพ่สิบใบให้กับชาววันอาทิตย์ด้วยค่ะ ชาววันอาทิตย์เหมือนคนโสดช่วงนี้คุณ คุณเหมือนช่วงเนี้ยคุณเน้นเรื่องงานเงินนะ แต่ด้วยความที่คุณยังไม่ได้สนใจด้านความรัก คุณเลยยังไม่ได้มองใครเป็นพิเศษ แต่ถ้าถามว่ามีคนเข้ามาไหม คือจริงๆมีคนเข้ามาคุยกับคุณเยอะมากนะ แต่ว่าคุณยังไม่ได้เลือกใครเลยนะ คุณมองว่าณขณะนี้ งานเงินกำลังรุ่ง คุณเลยไม่มีเวลาสนใจ กับ ความรักสักเท่าไหร่นะ เพราะไม่มีความรักคุณมองว่ามันอยู่ได้ แต่ถ้า ไม่มีเงิน ไม่มีงาน มันอยู่ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นคุณทุ่มเทให้กับงานเงินมากกว่า ช่วงนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าแบบเออ ก็คุยไปเรื่อยๆนะ แล้วก็แฮปปี้กับ งานเงิน ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ในช่วงระยะเวลาใกล้นี้ มีคนที่ คุณถูกใจจะเข้ามาบ้างไหมนะ ยังไม่มีคนถูกใจเข้ามานะ เหมือนคุณแบบ มันก็มีคนที่จริงจังจริงใจกับคุณนะ แต่คุณมองว่าเขายังไม่ใช่สำหรับคุณนะ มันยังไม่คลิกนั่นเองนะ คุณก็เลยแบบเออเฉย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 ไปช่วงนี้นะ แล้วก็ไปเน้นมุ่งงานเงินเป็นหลักนะ เพราะมันมีอะไรหลาย อะไรหลายๆอย่างให้คุณต้องตัดสินใจด้วย มันเลยทำให้คุณ ไม่ค่อยสนใจ กับคนที่เข้ามานะ <coughs> โอเค ขอไพ่ห้าใบให้กับ ชาววันอาทิตย์ด้วยค่ะ ดูว่าคนรอบข้าง ในช่วงนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณเนาะ อ่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ เหมือนแบบ มีเรื่องให้ต้องทำเยอะนะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนมีอดีตที่เจ็บปวดก็เลยไม่ยอมเปิดใจให้กับใครง่ายๆ เขามองคุณแบบนั้นนะ แต่ช่วงนี้คือมองว่าคุณอะทำงานค่อนข้างหนักด้วยแหละ เลยยังไม่มีเวลาที่จะ ไปสนใจอะไรเรื่องรักๆใคร่ๆด้วยนะ โอเค และในเรื่องหน้าที่การงาน ช่วงนี้ของชาววันอาทิตย์เป็นอย่างไรเนาะ ขอไพ่ห้าใบค่ะ อ่า ชาววันอาทิตย์นะ เออ เหมือนช่วงเนี้ยคุณ คุณค่อนข้างขมักเขม้นในการทำงานเก็บเงินเนาะ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเยอะ แล้วก็ เหมือนว่า มีคนคิดจะทรยศหักหลังคุณด้วยในที่ทำงานนะ คุณเลยพยายามที่จะผูกมิตร <coughs> เพราะต่อคุณมองว่าถ้าใครคิดร้ายกับคุณอย่างน้อยก็ผ่อนหนักเป็นเบา นะ ก็เลยพยายามผูกมิตรคนรอบข้างไว้ ก็จะมีคนมาบอก คุณว่าคนนู้นอย่างนั้นอย่างง้นอย่างนี้ตลอดนะ ก็ทำให้คุณสามารถ รับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้นะ อืม โอเค จบลงไปแล้วเนาะสำหรับคอนเสิร์ตของชาววันอาทิตย์ ต่อไปเป็นของคนมีคู่เนาะ เอาล่ะ มาถึงรอบคนมีคู่กันเนาะ ขอไพ่สิบใบให้กับคนมีคู่ชาววันอาทิตย์ด้วยค่ะ อ่า วันอาทิตย์นะ คนมีคู่เหมือนช่วงนี้คุณ เหมือนไปเจอเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณช็อกนะ คุณช็อกมากแต่คุณก็พยายามตั้งสตินะ แล้วก็แบบ ก็รู้แหละว่าเออ เรื่องนี้มันอาจจะมีกลิ่นตุๆนะก็อาจจะมีอะไรบางอย่างแม้คุณจะเป็นกังวลแต่ว่าคุณก็พยายาม ที่จะใช้ชีวิตให้ปกติที่สุดนะ เพราะว่าเหมือนบางท่านก็มีลูกด้วยถูกต้องไหมคุณเลยต้องสตรองต้องเข้มแข็งเพื่อลูกนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็อยากรู้แหละว่าสิ่งที่คุณเห็นน่ะ มันใช่หรือเปล่านะ บางท่านก็พยายามไปถามโซเชียลมีเดียเนาะ ว่าเออมันใช่ไหมนู่นนี่นั่นไหม พยายามรวบรวมหลักฐานนะแล้วไปถาม จากหน้าไพ่นะเพราะว่ามองว่า ถ้าถามให้เคลียร์ไปเลยถ้าไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไรแต่ถ้ามีมันก็มีแหละเขาก็จะต่อให้เขาปฏิเสธมันก็จะมีพิรุธออกมานะโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาดู คร่าวๆไหมว่าเออ เขาเป็นอย่างที่ คุณคิดหรือเปล่านะ ขอไพ่ห้าใบให้กับชาวอาทิตย์ด้วยค่ะ อ่า <coughs> ก็ ไพ่บอกว่า ณ ขณะเนี้ยเหมือนเขาอะหลง ไปกับของใหม่กลิ่นใหม่นะแต่พออีกสักพักหนึ่ง เหมือนเขาก็จะเลิกอะก็คือจะตาสว่างกลับ กลับมาหาคุณ ไพ่บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ที่เขาหลงไปเพียงแต่คุณจับไม่ได้ และเขาก็สามารถ ปลีกตัวออกมาจากผู้หญิงคนนั้นได้ นะ โดยที่คุณไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคุณควรทำยังไงต่อไป ขอไพ่ห้าใบให้กับชาวอาทิตย์ด้วยค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณอยู่เฉยๆเลย เดี๋ยวอีกสักพักเขาเบื่อเขาก็จะกลับมาหาคุณเองนะ เพราะว่าคือต่อให้เขาไปนู่นนี่นั่นข้างนอกนะแต่เขาก็ยังเคารพคุณเสมอนะ คือบางทีก็เหมือนผู้ชายอ่ะเขาจะเบื่อกลิ่นเดิมๆนู่นนี่นั่นเดิมๆอะไรเงี้ย เขาก็จะแอบไปกุ๊กกิ๊กนอกบ้านแต่พอถึงเวลา เขาก็จะกลับมาหาครอบครัวก็จะกลับมาไต่หลัง เขาเป็นอย่างเงี้ยหลายครั้งแล้วล่ะแต่ว่าคุณจับไม่ได้คุณเพิ่งจับได้ครั้งนี้ ไพ่บอกว่าให้คุณอยู่เฉยๆเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองเพราะว่าเขาไม่ได้ไปนานไม่ได้ไปถาวรแล้วฝั่งผู้หญิงเองก็เขาก็รู้แหละว่าผู้ชาย มีลูกมีเมียแล้วหรือว่ามี คนของเขาแล้วนะอีกฝ่ายหนึ่งอะฝ่ายคุณอะมีคนของ เขาแล้วแล้วเขาก็เหมือนแล้วทางฝั่งนั้นเขาก็มีคนของเขาแล้วเหมือนกันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้จีรังแค่แอบกินกันเฉยๆอารมณ์ประมาณนั้นนะ แล้วคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะ ดูขอไพ่ห้าใบค่ะ อืมไพ่บอกว่า แล้วแต่คุณเลยว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อ คุณก็ต้องทำเป็น หลับตาข้างหนึ่ง เพราะมันจะมีเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณก็นิ่งๆไป เพราะยังไงเขาก็กลับมาหาคุณ แต่ถ้าคุณพอแค่นี้ก็คือคุณจะไม่ต้องมีเหตุการณ์อะไรพวกนี้มากวนใจอีก แล้วก็ดูแลลูกของคุณไป สำหรับบางท่านที่มีลูก หรือบางท่านก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนใหม่ ถ้าคุณคิดว่าคนนี้ไม่โอเคสำหรับคุณ นะ โอเค จบลงไปแล้วเนาะสำหรับคำทำนายดวงความรักของชาววันอาทิตย์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเวลาลงคลิปจะได้ดูก่อนใครคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ